เอส ซี จี ก่อตั้งในประเทศไทยเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตามพระบรมราชโองการในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก เพื่อผลิตปูนซีเมนต์ ซึ่งเป็นวัสดุก่อสร้างที่สำคัญในการพัฒนาประเทศในขณะนั้น และได้ผ่านการเรียนรู้ ปรับตัว พัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง จนได้รับการยอมรับเป็นองค์กรต้นแบบชั้นนำในภูมิภาคอาเซียน และพร้อมก้าวสู่การแข่งขันในระดับโลก
การนำแนวคิดการบริหารสำนักงานอัจฉริยะมาใช้ เอส เอ จี ส่งเสริมให้พนักงานทำงานตามคำมั่นสัญญา Passion for Better นี้ไม่หยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาสิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาตอบโจทย์ความต้องการที่ดีกว่า ซึ่ง เอส เอ จี เชื่อมั่นว่าการพัฒนาคนให้เข้มแข็งด้วยการเพิ่มขีดความสามารถ ดูแลคุณภาพชีวิต และสร้างความรักผูกพันกับองค์กร จะส่งเสริมให้คนเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนา เอส เอ จี ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาทักษะผ่านการปฏิบัติงานจริง ด้วยหลัก เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ คือ เน้นการลงมือปฏิบัติจริง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การเรียนรู้ผ่านโค้ช ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และการเรียนรู้ในแบบห้องเรียน สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ เอส เอ จี ยังได้ทำเรื่องดิจิทัล ทรานส์ฟอร์เมชั่น ซึ่งเป็นการนำแนวคิดและวิธีการทำงานของสตาร์ทอัพมาปรับใช้พัฒนาสตาร์ทอัพภายในองค์กรร่วมด้วย สำหรับอุดมการณ์ในการทำงานของพนักงาน เอส เอ จี มี สี่ ข้อ ได้แก่ หนึ่ง ตั้งมั่นในความเป็นธรรม สอง มุ่งมั่นในความเป็นเลิศ สาม เชื่อมั่นในคุณค่าของคน สี่ ถือมั่นในความรับผิดชอบต่อสังคม
ข้อดีและข้อจำกัดของการใช้งานแนวคิดสำนักงานอัจฉริยะ ข้อดี หนึ่ง ทำให้พนักงานได้เรียนรู้และพัฒนาสิ่งใหม่ๆ สอง ทำให้องค์กรมีพนักงานที่มีความสามารถมากยิ่งขึ้น สาม ทำให้องค์กรมีการพัฒนามากยิ่งขึ้น ข้อจำกัด หนึ่ง พนักงานอาจจะไม่ตั้งใจเรียนรู้กันทุกคน สอง องค์กรไม่สามารถให้การเรียนรู้กับพนักงานทุกคน และทุกฝ่ายได้ดีเท่าที่ควร
ข้อเสนอแนะ ควรตรวจสอบ ติดตาม และประเมินผลการเรียนรู้ทักษะของพนักงานและองค์กรทุกเดือน เพื่อจะได้รู้ว่ามีการพัฒนามากน้อยเพียงใด